สวัสดีครับ พรีวิวก่อนเกมแข่งขัน ประจำวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบก่อนรองชนะเลิศ รายการ World Championship สองพันยี่สิบสาม ณ Crucible Theatre เมือง Sheffield ประเทศอังกฤษ สายบน รอนนี่ โอซิลิแวน พบลูก้าเบเซล เส้นทางของรอนนี่ โอซิลิแวนเริ่มจากตัวยืนอันดับหนึ่งรอบ สามสิบสอง คน เอาชนะปางจุนสือ สิบต่อเจ็ด เฟรม รอบ สิบหก คน เอาชนะฮอสเซนวาฟอี สิบสามต่อสอง เฟรม ในนัดนี้แทง century break เกิน หนึ่งพันสองร้อย ครั้ง เส้นทางของลูก้าเบเซล เริ่มจากตัวยืนอันดับ เก้า รอบ สามสิบสอง คน เอาชนะริกกี้วอร์เดน สิบต่อเก้า เฟรม รอบ สิบหก คน เอาชนะมาร์คเจวิลเลียม สิบสามต่อสิบเอ็ด เฟรม ประวัติการพบกัน เคยเจอกัน สี่ ครั้ง รอนนี่ชนะ สาม ครั้ง ลูก้าชนะ หนึ่ง ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ Master สองพันยี่สิบสาม รอบ สิบหก คน รอนนี่เอาชนะ หกต่อหนึ่ง เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา รอนนี่โอซูลิแวน แข่ง สี่สิบเอ็ด นัด ชนะ สามสิบ แพ้ สิบเอ็ด ครั้ง ลูก้าเบเซล แข่ง สี่สิบห้า นัด ชนะ ยี่สิบแปด แพ้ สิบห้า เสมอ สอง ครั้ง เทียบเคียงจากสถิติแล้ว The Rocket รอนนี่ โอซูลิแวน เป็นต่ออยู่ช่วงตัว แม้ว่าจะมีอาการเจ็บกล้ามเนื้อที่ข้อศอกขวา แต่ก็ยังรักษามาตรฐานในการแทง ลูก้าเบเซล จะเปิดหน้าตะลุยด่านคงยากที่จะทำได้ ต้องรอดักจังหวะสอง เก็บแต้มและเก็บเกมให้ได้ จึงจะมีโอกาสพลิกเอาชนะ สายล่าง มาร์ค อเลน พบแจ็คโจน เส้นทางของมาร์ค อเลน เริ่มจากตัวยืนอันดับสาม รอบ สามสิบสอง คน เอาชนะฟานเซงยี่ สิบต่อห้า เฟรม รอบ สิบหก คน เอาชนะสจวตบิงแฮม สิบสามต่อสี่ เฟรม เส้นทางของแจ็คโจน เริ่มจากตัวยืนรอบคัดเลือกสอง เอาชนะอดัมดัฟฟี่ สิบต่อหก เฟรม รอบคัดเลือกสาม เอาชนะล็อบบี้วิลเลียมส์ สิบต่อเก้า เฟรม รอบคัดเลือกสี่ นัดตัดเชือก เอาชนะบาร์รี่ฮอว์กิน สิบต่อแปด เฟรม ซึ่งเป็นครั้งแรกของแจ็คโจน ที่เข้าไปเล่นใน Crucible Theatre รอบ สามสิบสอง คน เอาชนะอาลีคาร์เตอร์ สิบต่อหก เฟรม รอบ สิบหก คน หักปากกาเซียน พลิกเอาชนะนิวโรเบสัน สิบสามต่อเจ็ด เฟรม ประวัติการพบกัน เคยเจอกัน ห้า ครั้ง อเลนชนะ สี่ ครั้ง แจ็คชนะ หนึ่ง ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ Turkish Master สองพันยี่สิบสอง รอบ หกสิบสี่ คน แจ็คเอาชนะ ห้าต่อสี่ เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา มาร์คอเลน แข่ง ห้าสิบแปด นัด ชนะ สี่สิบสี่ แพ้ สิบสาม เสมอ หนึ่ง ครั้ง แจ็คโจน แข่ง สามสิบสอง นัด ชนะ สิบเก้า แพ้ สิบสอง เสมอ หนึ่ง ครั้ง เทียบเคียงจากสถิติแล้ว อ้วนปืนสั้น มาร์คอเลน เป็นต่อหลายช่วงตัว แต่จะประมาทแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ไม่ได้ ขืนพลาดบ่อยๆ มีสิทธิ์โดนแจ็คสอยร่วงได้ โดยเฉพาะแจ็คเพิ่งได้ใจที่ฟูฟ่อง ด้วยการพลิกเอาชนะนิวโรเบสัน ยิ่งเพิ่มกำลังใจที่มากโข เป็นมวยรองที่ไร้แรงกดดัน ยิ่งแทงได้ยิ่งได้ใจ ถ้าเลนพลาดบ่อยๆ มีสิทธิ์น้ำตาร่วงได้ สำหรับผู้ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ รับเงินรางวัล หนึ่งแสน ปอนด์ หรือประมาณ สี่ ล้านบาท ส่วนผู้ตกรอบ แปด คน รับเงินรางวัล ห้าหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ สอง ล้านบาท ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ